โอเคโอเค
งูคองงูคองกูตีกรุงศรี เยี่ยบอย
นั่นมันสมัยไหนวะน่ะ
แล้วงูคองกูว่าขี่ม้าม้านี่มังกรเว้ย ไปที่ประเทศจีน
<laughs>
สมัยสามก๊กนั่นเลย
แล้วก็ไปตบมังกรไปตีมังกรหกดาวเว้ย
มันก็
ชื่อว่าไคโด
เดิม
แล้วก็ไปเจอไอ้นี่พระเจ้าตากไอ้ไม่ใช่พระเจ้าไอ้นี่พระเจ้าเซี่ยงไฮ้เออ
อาจารย์เซี่ยงไฮ้
มันจะ
เออไอ้หงอคงก็เลยขอเอ่อนี่ ยาใหญ่มากๆอยู่ยงกงกระพันเออ
อยู่ยงคงกระพัน
กินแล้วดีด กินแล้วดีดวิ่งวิ่งเอ่อวิ่ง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 
คือคำไม่ออก
วิ่ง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 คิดไม่ออกไอสัตว์คิดไม่ออก คิดไม่ออกก็จะวิ่งอย่างเดียวเลย
<laughs>
ดมดม
ไป
นี่มานักเวทตีเห็ด
ฮะไหนวะ
เออใช่แล้วจากนั้นเออใช่แล้วงหงอคงนั่นไปตีเห็ด กินเห็ดที่ประเทศจีนโรงเรียนจีนมาแล้วก็ไปเรียนมวยหยงชุน
อ้า
เฮ้ยเจดเอ้ยทำเหมือนกันงั้นเหรอ
ไปเรียนมวยแล้วจากนั้นก็ เออ หงอคงได้ไปเจอเอ่อนาฬิกาประหลาด แล้วจากนั้นมันก็โดนนาฬิกาประหลาดจับ tentacle ใส่มือ แล้วก็กลายเป็น เบนลิง
เบลลิง
ใช่แล้วเบนลิง เบนลิง เบนลิงอะ เบนลิงยังไงล่ะ โคเลยกับเบนลิงยังไงล่ะ
อ๋อ
ใช่แล้ว แล้วจากนั้นคิมก็ได้จุติกลายเป็น เบนลิง
ลิง
แล้วไงต่อ
Jeez no เฮ้ยเฮ้ยมดมดใช่แล้วคิมก็ได้ไปตบมดแล้วมดก็ตายยังไงล่ะแล้วคิมก็กลายเป็นเจ้าพ่อมด
<laughs>
หลังจากนั้นคิมก็ได้เจอซนหงอโดม
ซึ่งงอโดม
แล้วโดมก็บอกว่าไอ้พวกเชี่ย มึงรู้เปล่าไอ้สัตว์
งอโดม
มึงรู้เปล่าไอ้พวกเชี่ย
ไม่ใช่
กู กูกูทำควยอะไรไม่รู้
เกิดมาแต่งเรื่องตัว
ถ้ามึงมาถามตอนกูสมองแบบยังไม่โล่งเนี่ยนะ ใช่ฮะต้นกำเนิดโซนหงอลิงนี้
ซึ่งงอลิง
โอเค
โอเคทุกคนเปิดบอทลิเทิมให้เต็มสุดนะ
ฮะ เฮียอะไรวะเนี่ย
เบนเทน ฮาแพนด้า
และจากนั้น <laughs> ใช่ก็สามารถแปลงร่างเป็นแพนด้าได้ เขามีพลังที่สุดยอดเข่งขาด
ก็ตอนเรียนออนไลน์ไง
เขา ใช่แล้วเรียกเขาว่าคิมซันไลนะฮะ เดี๋ยวกูสร้างยศใหม่ให้เดี๋ยวกูสร้างยศให้มึงเองคิม
คลิปสไลด์
มาแล้วเค็ม
ตาโต้